สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก คอนโดเดอะลิฟวินเพชรเกษม
สปก.ไม่เพียงแต่จะมีหน้าที่ในการจัดที่ดิน แต่อยู่เคียงข้างกับพี่น้องเกษตรกร ช่วยยกระดับสินค้าเกษตรกรให้มีคุณภาพและมาตรฐาน สร้างรายได้ให้มีความมั่นคงแข็งแรง สร้างตลาดทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ให้พี่น้องมีรายได้ที่มั่นคง มีคุณภาพชีวิตที่ดี อยู่ได้อยู่ดีและมีความสุขในเขตปฏิรูปที่ดินครับ เพราะเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง สปก.จะทำให้เกษตรกรอยู่ได้อยู่ดีมีความสุข
คุณผู้ชมคะกรมการพัฒนาชุมชนนะคะได้น้อมนำเอาหลักการเกษตรทฤษฎีใหม่มาประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลค่ะเพื่อเป็นที่เรียนรู้นะคะแล้วก็เป็นต้นแบบขยายผลไปสู่พี่น้องประชาชนด้วยนะคะเพื่อที่จะให้รอดพ้นจากวิกฤตต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเศรษฐกิจหรือว่าวิกฤตจากภัยพิบัติทางธรรมชาติเราไปติดตามรายละเอียดกันได้ในช่วงนี้ค่ะ
จากโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ที่กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยได้ขับเคลื่อน เพื่อเสริมสร้างชุมชนให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน และพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กรมการพัฒนาชุมชนจึงได้ร่วมมือกับเจ็ดภาคีเครือข่าย สิบ หน่วยงาน หนึ่งในนั้นคือ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ที่มีความเชี่ยวชาญด้านสถาปนิกมาช่วยในการออกแบบพื้นที่ตามหลักภูมิศาสตร์ ด้วยการสร้างความรู้ความเข้าใจและเพิ่มทักษะให้กับบุคลากรกรมการพัฒนาชุมชนนำการปรับประยุกต์ทฤษฎีใหม่สู่การปฏิบัติตามภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เหมาะสมกับภูมิสังคมสู่โคกหนองนาโมเดล
คืองานสถาปัตย์เนี่ยต้องเข้าใจว่าเป็นการสร้างภาพอนาคตเนาะให้คนที่มาให้เราออกแบบเห็นภาพอนาคตล่วงหน้า ทีนี้การทำแปลงเกษตรเนี่ยถ้าชาวบ้านเขาเห็นภาพอนาคตว่าที่ดินแปลงนี้มันไม่ได้เป็นแค่เกษตรกรรมอย่างเดียวมันสามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลายขึ้น อาจจะต่อยอดไปถึงขั้นก้าวหน้าอย่างไรก็ได้แต่ว่าขั้นพื้นฐานเริ่มต้นก็เริ่มต้นจากภาคเกษตรก่อนแล้วพอเขาเห็นว่ามันสวยงามจากบนกระดาษเนี่ยเขาจะมีแรงบันดาลใจและอยากทำให้มันสำเร็จ จุดเด่นของสถาปนิกในการที่มาช่วยงานเรื่องนี้จริงๆมันคือการที่ไปปรับรูปแบบของการที่จะไปคุยกับชาวบ้านเนี่ยให้มันเหมาะกับกลุ่มเป้าหมายซึ่งกลุ่มเป้าหมายมันไม่เหมือนกันไงเพราะว่าหลักการออกแบบเนี่ยที่พระองค์ท่านพระราชทานไว้มันต้องออกแบบตามภูมิสังคมจริงๆภูมิก็คือกายภาพสังคมคือวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็นิสัยใจคอเขานั่นแหละ ยากที่สุดในการออกแบบมันคือออกแบบตามสังคมมากกว่าภูมิภูมิเนี่ยทั้งประเทศไทยมันก็ประเทศเราไม่ใหญ่ไงความแตกต่างไม่ต่างกันมากเท่าไหร่มันก็มีแค่เรื่องปริมาณน้ำฝนทิศทางแดดลมอะไรแค่นั้นเองแต่พอเรื่องสังคมปุ๊บโอ้โหวัฒนธรรมนี้มันไม่เหมือนกันเลย นะเพราะนั้นรูปแบบเนี่ยมันก็จะไปปรับตามสังคมเยอะ แต่หลักสำคัญจริงๆเนี่ยในเรื่องการออกแบบเนี่ย ถ้าตามพระราชดำริจริงๆในการพัฒนาพื้นที่เนี่ยจะมีอยู่สามขั้นตอน นะขั้นตอนที่หนึ่งคือการหาหรือจัดการแหล่งน้ำให้ได้ก่อน กรณีโคกหนองนาหรือเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยแหล่งน้ำสำคัญที่สุดก็คือน้ำฝน นะฮะเพราะว่าปริมาณน้ำฝนในบ้านเราเนี่ยมันเหลือเฟือน้ำฝนเนี่ยพอเราพูดว่าน้ำฝนเก็บแต่น้ำฝนทุกคนก็จะคิดแต่น้ำฝนที่ตกลงในที่ดินตัวเองแต่จริงๆไม่ใช่น้ำฝนที่หลากจากที่อื่นเข้ามาก็ใช่น้ำฝนที่อยู่ต่ำกว่าแล้วจะหาวิธีใช้โซลาร์เซลล์ดึงกลับมายังไงมันใช่หมดอะที่อะไรที่อะไรอะไรก็ตามที่เป็นน้ำ นะฮะมันใช่หมดแล้วเราก็บริหารจัดการน้ำให้ได้ก่อนพอบริหารจัดการน้ำได้เสร็จปุ๊บเนี่ย ขั้นที่สองในการมีผลต่อการออกแบบก็คือเรื่องของการ ปรับปรุงดินนะการปรับปรุงดินมีหนึ่งร้อยแปดวิธีเลยการสร้างป่าการห่มดินการปลูกหญ้าแฝกการปลูกต้นไม้อะไรสารพัดเลยการทำปุ๋ยทำน้ำหมักเนี่ยการปรับปรุงดิน step สุดท้ายเนี่ยจะเป็น step ที่เกี่ยวพันกับงานสถาปนิกค่อนข้างตรงก็คือเรื่องของการเลือกกิจกรรมที่เหมาะสม นั่นนี่คือขั้นขั้นพื้นฐานมันจะมีอยู่แค่สาม step เองครับมันไม่ใช่แค่พึ่งตัวเองละ ถ้าเรามีกินมีใช้มันเหลือแล้วล่ะมันเริ่มรวมกลุ่มแล้วก็ค้าขายได้ เพราะนั้นเราเนี่ยในหรือโครงการพัฒนาชุมชนเนี่ยพร้อมจะเข้าไปช่วยหนุนต่ออย่างไรแต่ต้องหนุนโดยไม่ให้เสียนิสัยอย่างเงี้ยอันนี้คือประเด็นที่สำคัญใช่ไหมเพราะนั้นปัจจัยสำคัญจริงๆที่จะทำให้งานออกแบบทุกชิ้นมันสำเร็จเนี่ย ก่อนจะออกแบบต้องพัฒนาคนต้องฝึกคนให้เข้าใจก่อนว่าเป้าหมายจริงๆอ่ะไม่ได้ออกแบบให้เพื่อจะไปคุณจะไปรวยนะออกแบบจากขั้นพื้นฐานพึ่งตัวเองก่อนนะแล้วคุณจะต่อยอดอย่างไร พร้อมแล้วค่อยต่อยอดอย่างเงี้ยฮะคือต้องการเปลี่ยน mindset คนสำคัญมากเพราะนั้นขั้นตอนจริงๆเนี่ยเริ่มจากการเปลี่ยน mindset คนนะการออกแบบเป็นเพียงเครื่องมือในการที่จะให้คนสนใจเข้ามาเปลี่ยนวิธีคิดแล้วเห็นภาพอนาคตแล้วไปด้วยกัน
ดังนั้นการทำโคกหนองนา คือการจัดแบ่งสัดส่วนพื้นที่สำหรับทำเกษตรกรรมให้เหมาะสมกับภูมิสังคม เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดจากพื้นที่ที่มีอยู่ เพื่อทำให้ชุมชนสามารถดำเนินชีวิตแบบพึ่งพาตนเองได้ รวมถึงสามารถป้องกันปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้งบนพื้นที่ของตัวเองได้จริงอีกด้วย
ส่งท้ายปลายปีนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาของขวัญในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันนี้ คนไทยหัวใจเกษตรแนะนำสินค้าจากกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะ ซึ่งเขาคัดสรรนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆ โดยสมาชิกสหกรณ์การเกษตร แล้วก็กลุ่มเกษตรกรจากทั่วประเทศ มาจัดเป็นกระเช้าของขวัญปีใหม่ ซึ่งจะเน้นสินค้าที่มีคุณภาพได้มาตรฐานและปลอดภัย ทั้งผักผลไม้สด อาหารแปรรูปข้าวหอมมะลิ ข้าวอินทรีย์ ผลิตภัณฑ์จากผ้าเพื่อจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจ ได้เลือกซื้อไปเป็นของขวัญของฝากในเทศกาลปีใหม่กันค่ะ
ใช่แล้วนะคะไปชมไปช็อปกันได้นะคะที่อาคารหนึ่งกรมส่งเสริมสหกรณ์เทเวศนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะตั้งแต่ เก้าโมงถึง หนึ่งทุ่มนะคะส่วนวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ เก้าโมงถึง สี่โมงเย็นแล้วก็เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ
ค่ะ และทั้งหมดนี้คือรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา หกโมงเช้าทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี กดหมายเลข สามสิบ นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว ปุ๊กกับม้วยพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ข่าวว่าลูกหลานเกษตรกรเนี่ยมีของหลากหลายมากมายเลยนะคะก็สามารถที่จะใช้ตรงนี้เป็นสื่อกลางได้เราจะเป็นสื่อกลางให้กับเกษตรกรทั่วประเทศไทยนะคะที่ทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถจะมีรายได้ในปีใหม่มีความสดชื่นหลังจากที่ท่านก็ทราบดีกันอยู่แล้วว่าเนื่องจากที่ว่าเราได้เจอโควิดต่างๆมามากมายอันนี้จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราช่วยกับเกษตรกรของเราไม่ว่าจะเป็นภัยแล้งไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมอันนี้ไม่มากน้อยแต่ท่านซื้อเพียงนิดหน่อยแค่นั้นเองนะคะในการที่จะมอบกระเช้าเงินอันนั้นจะมุ่งตรงเข้าสู่กับเกษตรกรทุกคนเลยค่ะ